อะไร ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย แม่งอยู่ดีๆ ก็ดาวน์โหลดในโทรศัพท์กู กูไม่ได้ดาวน์โหลดนะทุกคน ผมไม่ได้ดาวน์โหลด มันขึ้นมาเอง นั่นแหละ มันคล้ายๆเกม Doors นะครับผม Doors Chapter 1หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ เริ่มเกม สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วย ผมตังทอนเด็กดีเอง วันนี้ โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Doors ของปลอมกัน <laughs> แต่คุณภาพดีอยู่นะ นี่อะไร กุญแจเหรอ อันนี้ล็อกอยู่ โอ้ ขอสำรวจดูหน่อย มันก็ไม่มีอะไรอะทุกคน ขอหยิบไปแล้วกัน รับไป เฮ้ย กดค้างเลยเหรอ กดค้างด้วย โอเค จึ๊บ ประตูที่ 3 แล้ว มีที่แอบด้วยเว้ย เสียงอะไรชีทีวะ อะไร ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย นี่เหรอ กาก โอเค ผมต้องหา ผมต้องเข้ามาทำไมเนี่ย กูไม่เคยเล่นเกม Doors ด้วย ล็อกอยู่ด้วย เหี้ยชิบหายแล้ว ผมต้องทำยังไงอ่ะ โอ้ สวิตช์ โอเค ตัวนี้คือตัวอะไรอะ โอ้ แมงมุม นิดหน่อย นิดหน่อย อึบ เดี๋ยว โอเค โอเค ประตู 8 ประตู 6 แล้ว ขอเช็ดหน้าจอแป๊บนึง มันปิด มันโดนน้ำลายผมเมื่อกี้ เอา เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไร โอ้ เอ้า ไปละ ตัวเหี้ยอะไรเมื่อกี้ อ๋อ มันน่าจะเป็นไอ้หน้าขาวนะครับ ในเกม Doors ไอ้ตัวขาวๆที่มันวิ่งเร็วๆอ่ะ แต่ว่ากู มันจะพุ่งมาใส่ ขอพูดหน่อยเพื่อน เมื่อกี้มันจะพุ่งมาใส่ผมเลย แต่ผมหลบอันนี้ทัน โอเค ไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆ โอ้ ล็อกอยู่ โอเค ต้องลงไปอันนี้ใช่ไหม กูรู้ แล้วกูเจอมึงอีกแล้วไอ้เหี้ย แมงมุม แมงมุมเวรนี่ กูโดนมึงกัด กูนึกว่ากูจะเป็นสไปเดอร์แมนนะเว้ยเพื่อน แต่แม่งไม่เป็นเลย เป็นแมงมุมกากๆ ที่แม่งน่ากลัว โอเค ประตูที่ 9 แล้วเว้ย 10 11 โอเค 12 อันนี้ชั้นล่างใช่ไหม 13 ครับผม โอเค 13 แล้ว เออ เหี้ย อะไรเนี่ย ประตูที่ 15 แม่งล็อก ประตู 16 แม่งล็อก ไอ้เหี้ย ล็อกทำไม ล็อกอีกแล้ว มีเก๊อยู่พอดีเลย มันน่าจะมีกุญแจทุกคน เอา ใช่ด้วย ประตูที่ 16 แล้วเว้ย 17 17 17 17 17 แล้ว โอ้ กุญแจอยู่นี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับกุญแจนะเว้ย อุ้ย กูต้องทำไง กูต้องทำไง เหี้ยอะไรเนี่ย กูต้องทำไง กูต้องทำไง What the fuck ไอตัวเมื่อกี้กูต้องทำไงอ่ะ มันต้องทำไงอ่ะ มันต้องทำไงทุกคน โอเค โอ้โห ไอ้สัส สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย